สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ หลังจากที่เจอกันทางไลฟ์สดทุกวันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเลย วันนี้กลับมาเฮ็ดคลิปแล้วเด้อค่ะ กลับมาเฮ็ดคลิปแล้ว หลังซ้อมเสร็จเนาะ พัก1 ชั่วโมง ก็คือเจอกันอีก1 ทุ่มนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมง แต่ว่าพ่อพ่อแม่แม่อาจจะได้ดูคลิปนี้น่าจะ2-3 ทุ่มนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์หนูช้าแรงค่ะ โหลดคลิปแบบนี่ล่ะหนูจั่งบ่มักเฮ็ดคลิปก็คือมันช้าแรงก็อุตส่าห์เบิ่งเอาแหน่เด้อค่ะ แม่นสิลงช้าแม่นสิลงช้าลงเร็วก็เบิ่งให้ลูกสาวแหน่เด้อค่ะ จะไปกินข้าว แต่ว่าจะไปอยากกินตำบักหุ่งแรง สุดๆหิวตำบักหุ่งบ่ได้กินมา3-4 มื้อแล้ว เราสิไปตำอยู่ครัวนะคะ แล้วก็ไปตักแนวกินครัวมานำเขาเจ้าบอกว่าแนวกินครัวเฮ็ดแล้วแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โตโยน้องมันซัว
โอ้ยไปเถอะอย่าฝ่าร้อง เวลาเขาเสมอก่อน
พี่ฟักข้าวนะคะ พี่ฟักข้าวก็คือ ไม่อุ้ยอย่าให้เห็นชุดนะ
อุ้ย
เห็นไหม
ตาเอ
เห็นไหม
๋ไม่มีอะไร
อุ้ยห้ามเห็นชุดนะ
อันนี้เร็ว
หันมาทางนี้
มา
เห็นไหมเมื่อกี้
มาไม่รู้
ไม่เห็น เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหมโอเคห้ามเห็นนะ
แบบก็ได้หรอกมั้ง
ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวโดนด่า
โอ้ยดีกว่าคุณกระเทยว่าไป
เรามาขวดนะคะ เพราะว่าเราต้องมาทางนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราเห็นชุดแดนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็
นั่ง
ไม่กินพ่อบอก
ไม่รู้ วันนี้มีอะไรกิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นเกือบเกือบเกือบ
เยี่ยมไก่
เกือบใครใส่สุด
เกือบนั่นมีห้อง
ใส่
จะเบิดไฟเอาหนังบริปันนะคะคือชั่วโมงคืออย่างเดียว
ว้าว
ในสาม
วันนี้ได้อะไรกินคะ
ดู
ได้อะไรกิน
เว้ย
เอาสูบบอกพอจะเอากับเขา
ลืมเสื้อนั่นมา
อันนั้น
ไป โอ้บดกันหรอ
เดี๋ยว
เออเออเออซิดน้ำใส่ขาห้วยห้วยห้วยจังไหนนี่
โทษ โทษอะไร
แห้งอ่อนห้อน
อุ้ยต้องฟังออกมาค่ะ
บัวบาน
อันนี้อะไรนะ แกงฟักทองใส่ไก่
แกงอืด
แกงบักอือ
พี่ฟักถ่ายรอไปก่อนนะถ่ายรอเดี๋ยวหนูไปซื้ออันโฟมกันเด้อ
โอเคอ่ะ โอเคจ้าอ่ะทำอะไรครับ
ดูสิอืดเต็มเลย
ส้มตำเนาะ
มา
ว้าวมากวะค่ะ
ดูเลยค่ะไม่ใช่วิญญาณไก่นะคะนี่คือไก่ค่ะ
ใช่ค่ะดูค่ะ
อันนี้ไม่ใช่วิญญาณไก่นะคะนี่เป็นไก่เน้นๆเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบกินไก่นี่ค่ะเราก็มีพริก เรามีพริกเสิร์ฟ นะคะนี่ค่ะ สำหรับผู้ที่ชอบทานเผ็ดนะคะส่วนคนไหนที่ไม่ชอบกินต่อนนะคะเรามีน้ำเสิร์ฟค่ะนี่ค่ะ
เรามีน้ำเสิร์ฟนะ
เรามีน้ำเสิร์ฟ
อันนี้อะไรนี่นึ่งข้าวเหรอ
อันนี้ข้าวกำลังนึ่งให้นะคะใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะ
พี่นิวตันบรรยากาศการซ้อมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงนี้ก็มันจืดๆเย็นๆนะคะว่าพายุเข้าแล้วมันก็แบบว่า เหมือนเมื่อวานกำลังซ้อมอยู่ดีๆก็ฝนตกฝนฟ้าคะนองมาจากไหนไม่รู้นะคะมันก็เบ๊ะมาเลยเบ๊ะมาเลยเราก็เลย
เบ๊ะมาเลย ฝนสาดกระจาย
มันก็เลยสาดกระจุยกระจาย
ไปเบิ่งมาเบิ่งทางที่พี่น้อง ตำส้มตำ
ใส่ผมก็ได้ นัวนัว เกียดล้าง
นะคะ
เสียงดังนัวเนี่ย
เดี๋ยวนะคะธิดา
น่าอิสมากเลยค่ะ
เลิศ
ทุกคนก็กำลัง
เห็นท่าเหยาะกันว่าเลิศหรอ มาเหยาะแม่ผู้ใดเหยาะนี่ป้าเหยาะบอกผู้ใดเหยาะไอ้เนี่ยไอ้ตำแซ่บเหยาะเนี่ย
มาตักอาหารมา รับประทานนะคะ มาแล้วค่ะ
ตักเอาไป
อุ้ยไม่ได้เอาถ้วยมาบุ
เวลา
ถ้าเขาเหยาะบอกงูเหยาะบอกงู
ปอนเราไปเก็บถ้วยชามรอนก่อนเลยเด้อ
มันห่อนเนาะทุกปีแบบมันห่อนทุกคนเปิดเอียแต่มันโง่
ไปเก็บถ้วยชามมันเก่าแล้วเนี่ยเด้อ
ตามผู้ใดตามค่ะตามมันบ่
อีกแล้ว อีนี่มันเรียนทฤษฎีเด้
เจ๊ตื่นปีก่อนฉันด้วยขาด้วยเวลาเจ๊ตื่น
ยายขีดแดนใหม่ใช่ไหมคะ
อะไรคะ
แดนใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาค่ะเรามาดูนี่
โบแล้วดาวเขาโง่
มันวาวมากเลยค่ะไม่ใช่วิญญาณไก่นะ
ก็แล้ว
กินบักอื้อเป็นวะ
เป็นค่ะแต่อย่าเอาไปหลายมันแค้น
หนูตักเอาตอนไก่ได้ไหม
เอาไอ้เก็บของลงจากโต๊ะไอ้นั่นน่ะของผู้ใดน่ะ
เออนั่นแหละ
เอาของโต๊ะลงโต๊ะหน่อยเพื่อซีซัว
เก็บออกเลย
เอา
คอย
เรามือเช้าแล้วหลัง
โอ้ยพ่อสีดาเราเป็น
ละ
สามคน เพราะว่าพี่
เมื่อกับปิดฝาปิดก็จะอีโง่เข้า
พี่อะไรนะ
ถ้าปิดกับวานมันเออมันเปิดกับวานมัน
อยู่ร้านก็ไปกินด้วย
ว่าหันมันอ่อนมันเอาไปปีนี้น่ะ
โอเค
นี่นะคะ
อีนี่ก็ตับโอ้ตำหูตอนใหญ่แท้จะเห็นไงที่แต่ของ
เราตักแค่นี้พอ เราเอามาวาง
เห็นไหมแต่ของมีไงกับทับไงจำบอ
ตักแล้วเราก็ต้องปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ
ไอ้ค้ามแน่ป้า
ข้าวเอาข้าวก่อน
ไอ้ค้ามจะประมือที่หัวใจเบิ้งถูกจังมาก
อันนี้ให้พี่ชายตำบักหุ่ง
ใครจะตำ
ยำหัวใจเบิ้ง
ให้พี่ตำเหรอ
หนูตำก็ได้แต่ว่าหนูสับไม่เป็น
ไอ้ค้ามจะประมือที่หัวใจเบิ้งเอา
อ๋อ
อันบักกี้กับบักล่างอย่างสุดล่างเลยตักโดดไพ่น้องอุบาเห็นเลย
กลัวเยอะ
เอา
เข้า
มา
เนี่ยมาค่ะ
นี่นะคะ
รู้อ่องแม่มันเคยเร็วเย็นเมื่อกี้เร็วกูกินอยู่แล้วกันมันไม่
ไม่ตัก
ฮัลโหล
เอออย่าบอกกันอย่าบอกกัน
โอ้ย
ฮัลโหลกระเทยบุญได้
พอเรียง
โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ
พอเรียง พอแล้ว
ทุกคนวุ่นวายหน่อยเดี๋ยวดู
เนี่ยไปเราประสบการณ์ให้เบิ่งเนี่ย
เออเมื่อวานก่อนวันอะไร
เมื่อวานโดนไฟช็อตนะคะทุกคนแบบเพื่อนก็หัวเราะให้นะคะแบบโดนไฟช็อตแบบเกือบตายนะคะทุกคนแบบหัวก็ฟูมากเลยค่ะ
ไม่หัวหนูฟูตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วลูก
ใช่ค่ะ
ผมหนูซอตั้งแต่ไหนแต่ไรใน มือตรงไหนโดนไฟช็อต
ตรงนี้ค่ะ
นี่หรอ ไหนทำยังไงไปจับดูไปจับดู อ่ะหนูจะไปทำอะไรหนูจะไปทำอะไร
ตอนแรกหนูว่าหนูจะไปเปิดพัดลมใช่ไหมแล้วก็มันก็จะแบบ
เออ เฮ้
อย่างนี้เลย
ยอย่างเงี้ย
ใช
ไหน่ไหนดูส่งเสียงดู
เอาจับเจ้าสีเลยติ
เมนจะแบบจับสองมือ
กำเลย
ฟาดกำเบิดเมื่อ
เลยค่ะ
เอาดูแผลอยู่มือนาง
ฉันนึกว่าแบบ อื้ออื้อจะเสีย
บอกเส้นกำแบบนี้เลยแล้วแม่ละแล้วจะก็บริใส่เกิบแล้วจะก็กำแบบนี้นะมันก็ดู
อื้ออื้ออื้อ
ไหนดูมือ นี่นะครับแผล
ฟาดยังมีแผลต่อเห็นเบิ่งอยู่บ่นี
นี่
อันนี้อะไรนี่
อันนี้กาแฟคือกัน
แพ้ถึงอ่ะ
กระถือไฟสอด
อุ้ย
เอา
เออ มูกับยืนหัวเตยเด้อค่ะพี่น้อง
เอา
ฝากกันยังหัวบรูเนาะเขานึกว่าแกัล้ง
ทุกคน ม นเป็นแต่อย่างหัวบอประเดบุรีน้อยหน้าตากับแบบว่าบุคลิกน้องกับการบอกน้องอะทุกคนเขาก็ต้องหัวเพราะน้องเป็นคนจากสีสันอยู่ในกลุ่มคนเดียว
ถูก
มันเขาเจ้าก็เลยหัวให้น้อง
บที่นี่ฉันเป็นไรสดโยนมันพักบ่ออกมาเลยว่าสู้เสียที่เห็นนั่งอยู่หน้าบ้านเนาะบางทีเป็นเพี้ยอะไรบ่มันเป็นร่างกายมันบ่ไหวเด้อ
โบเห็นฝ่าใส่มาหาจักเถื่อเลย
เอา
บอกว่านางมันน่ะนางไปแต่ว่าหล่อนนอนนอกหล่อนนอนไปแล้ว
เออ ใช่
เมื่อแรงไปเด้อ
หล่อนนอน
ไปใส่
ไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปสดอยู่เออเดี๋ยวพาไป
โอเค
โอเค
ไหนแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรลืม
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอาร์มนะคะ อ
น้องอาร์มเหรอ
ยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์วงสองนะคะ วันที่ 11 นี้อย่าลืมมาดูไลฟ์สดนะคะ
เอ้ย
ทุกคนจะเปิดวงวันที่ 11 ที่สนามกีฬาบ้านแพงนะคะ
เลิศ
ทุกคน ขอบคุณค่ะ
ถ้าใครอยากมาหน้างานล่ะ
อะไรนะคะ
ถ้าใครอยากมาหน้างานจะจำน้องอาร์มได้ไหมเนี่ย
ถ้าใครอยากมาหน้างาน จะจำน้องอาร์มได้ไหมคะแบบเป็นคนตลกในกลุ่มนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะแม่แม่ FC ขอบคุณค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ค่ะฝากติดตามน้องในอยเด้อ <laughs> ว่าอ่ะฉันยางลงจากเวทีเลยแต่เจ้าไหนเขาหัวเราะอื้ออื้ออื้อ
บอกตอนแรกฉันจะมาเลยใจเกิดเป็นบอลแล้วก็จับถล่มเลยทำกัน
ไปเลย
เออ
เรียนเรียน
ถ้าเอาหน่วยไหมเด้อถ้าเอากินหน่วยไหม
อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
<laughs>
เรียนเรียน
เดี๋ยวไหนต้นฉบับอ่ะ
เรียนเรียนความตั้งใจ
เรียนเรียนต่อวะ
ของน้องได้บ่
เออ
เรียนเรียน ค่ะคลิปนี้ก็พอไว้สั้นนี้ค่ะเดี๋ยวน้องฟอยก็จะไปสอบบักหุ่งนะคะ
โอเคค่ะ
สอบบักหุ่งตำนะคะบ๊ายบายค่ะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะอัพได้มือใดนะ
ให้น้องดักง่วง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ